ผมเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อมาทำสี
เนี่ยก็จะทำให้มันขึ้นสนิมด้วยนะในตัว
ครับไม่บางคนอะทำสีคือแบบอยากให้มันเนียนอย่างนี้ไงแต่ว่าผมอะอยากแบบได้โทนแบบให้มันเก่านะครับก็เลยเนี่ยเดี๋ยวรอให้สนิมพุผมก็จะเปิดผิวออกให้มันสนิมมันขึ้นมาอีกนี่โอ้สุดยอดเลยนี่ถูกใจมาก สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ตีรถมาเลยเพิ่งถึงเพื่อมาทำสีนะครับเอ๊ะสีทำไมต้องทำสารคามมีสารคามมีครับผสมสีมีแต่ว่าที่นี่พิเศษคือพี่ชาตรีสีรถยนต์อุบลเนี่ยพอผสมเสร็จเนี่ยทำเป็นกระป๋องสเปรย์ให้ด้วยด้วยบางทีเราไปซ่อมเก็บซ่อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกผสมไวผสมเทพนี่เขากำลังพี่เขากำลังทำงานเนี่ยเราเข้าไปนี่อย่างอยู่ตัวอย่างคันนี้ดิเนี่ยทุกคนเห็นยังไงก็ต้องคิดว่าเก่าใช่ไหมเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นว่าคิดว่าสีเก่านะอ่ะก็มันก็เก่าจริงๆครับเนี่ยยังไม่ได้ทำ <laughs> นะครับก็คือแบบผมมาให้ที่ชาตรีเนี่ยไปทำรถเก่าผมหรือว่ารถบางทีเราเก็บงานรถใหม่เราเงี้ยเรามีสเปรย์แบบเวลาพ่นเก็บเงี้ยพ่นเก็บปุ๊บให้มันเป็นสเปรย์กระป๋องแล้วมันใกล้ๆสีโทนเดิมนะครับวันนี้ก็ขนมาเยอะเลยนี่แกก็ผสมให้อยู่เดี๋ยวเราแค่แค่รออัดกระป๋องนะครับแล้วก็เตรียมผิวเตรียมอะไรอยู่ตอนนี้ก็ให้พี่แกทำงานนี่กำลังอัดกระป๋องอยู่เดี๋ยวไงไปดูบรรยากาศการทำงานของแกก่อน นี่ก็ถึงขั้นตอนสำคัญเลยนี่ที่ต้องมาถึงที่นี่คือจะไปทำมือไงทำให้มันเก่าเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแบบไปแต่งแต่งตัวแบบทำผิวทำอะไรให้มันเก่าก็เลยต้องใช้เป็นสเปรย์แล้วก็เวลาซ่อมแล้วผมไม่ได้ไปซื้อชิ้นใหม่มาจากอเมริกาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผมก็ต้องมาทำให้มันแบบสัดสาดสีมันใกล้ๆกันอ่านะครับเดี๋ยวดูพี่ชาตรีอัดป๋องแล้วเราก็ไปเทสกัน อื ของแท้เปเลยนี่ที่ต้องการเนี่ย
เนี่ยก็จะทำให้มันขึ้นสนิมด้วยนะในตัว
ครับไม่บางคนอะทำสีคือแบบอยากให้มันเนียนอย่างนี้ไงแต่ว่าผมอะอยากแบบได้โทนแบบอีกคันนึงไงคันนึงผมทำเรียบๆไปแล้วหลายคันแล้วคันนี้ผมจะทำแบบสไตล์ที่แบบให้มันเก่าอ่ะเดี๋ยวรอให้สนิมพุผมก็จะเปิดผิวออกให้มันสนิมมันขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้มันก็เลยต้องใช้สเปรย์เผื่อบางทีมันมันเกินไปแล้วเอ้ยทำกลับใหม่
เรียบเรียบเรียบ
<laughs> ทำเองได้ไงที่บ้านทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับนี่โอ้สุดยอดเลยนี่ถูกใจมาก
เราจะเราจะทำเราจะไม่ทำให้เรียบถ้าเราทำเรียบแล้วก็ไปยิงทรายออกทำพื้นอะไรเรียบมันก็จะเหมือนรถใหม่แต่ว่าถ้าถ้าเราอยาก
ครับ อ่า ครับ
คุมโทนแบบเก่าๆหน่อยแล้วก็ ขัดไม่ต้องขัดแล้วก็ล้างน้ำยาออกแค่นั้นล้างเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะสนิมอ่ะ
อ่าครับ
เป็นเป็นเป็นฝุ่นๆสนิมออกก่อน
อ๋อ
เอาทินเนอร์พ่นออกก็ได้เอาทินเนอร์พ่นหรือล้างออกก็ได้แล้วก็พอมันแห้งก็
ครับ
เอาลงสีก่อเหล็กไปนิดนึง
ครับ
ลงสีก่อเหล็กปุ๊บแล้วเราก็เอาสีส้มเราใส่
อ่า
สีส้มด้านตัวนี้ก็จะออกโทนด้าน
นี่คือ เมื่อเมื่อเมื่อกี้คืออันนี้นะครับเหมือนกันเลยผิวเหมือนกันนะก็คือพ่นทับไปเลยนะไม่ได้ขัดเงานะครับนี่นี่
เวลา เวลาเวลาเก่าไปปุ๊บสนิมมันผุออกมามันก็จะดูเหมือนเก่ามีคลาสสิกเข้าไปในตัว
อ่านี่ครับคือเป็นที่เราพ่นไปชิ้นนี้คือผิวอย่างนี้เลยนะ
เราไม่จำ บางคนอาจจะว่าทำไป อ่ามันสนิมอยู่ข้างในแล้วพ่นไปมันก็ไม่มีประโยชน์มันไม่ใช่นะมันอยู่ที่เราต้องการแบบไหนเราจะทำแบบไหนก็อันนี้เราอยากสไตล์เก่าๆเราก็จะทำแบบนี้
ก็คือผมอยากให้มันขึ้นสนิมนั่นแหละ
อ่า
ถึงทำแบบนี้นะครับลองงี้ดีกว่า
รถมัน
<laughs> ของแปลกของแปลก
รถมันเก่ารถสภาพนี้กี่ปีหลายปีแล้วเหล็กเขามันดีครับมันไม่ไม่ผุง่ายหรอกครับคือก็จะมีสนิมปูดๆขึ้นมานิดนึง
ครับ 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 ที่เราจับอยู่นี้ก็ผลิตหนึ่งเก้าหกเก้า หนึ่งเก้าหกหกนะครับก็ประมาณห้าสิบกว่าปีนะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะพ่นอีก
ที่จับอยู่นี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะพ่นอีกรอบนึง
อ่า อ่าครับ
พ่นให้ดูอีกรอบอันนี้จะเป็นด้านนะฮะตัวนี้ถ้าเป็นเงาก็จะออกมาประมาณนี้
ครับ อ่านี่นี่คือสีนี่คือสีอายุห้าสิบปีนะครับ
อ่าแต่ก่อน
ปกติมันเป็นสีแดงนะนี่ครับเห็นครับนี่
แต่ก่อนเป็นสีแดงนะฮะ
แต่ว่าเนี่ยพอมันเก่าห้าสิบปีแล้วมันออกเป็นสีนี้ผมก็เลยต้องมาผสมสีนี้ให้มันเหมือนนะนะครับ
เก่าไป รับรองเก่าแน่นอนครับนี่
โอ้ถูกใจเลยนะครับก็ พี่พี่ชาตรีได้สอนเทคนิคแล้วว่าสมมติผมอยากได้ด้านๆเพราะว่าบางชิ้นมันด้านอย่างชิ้นนี้ครับ เนี่ยก็เราก็เลยเอาสีด้านส่วนถ้าอยากให้มันเงาพี่ชาตรีบอกก็ให้เคลือบแลกเกอร์เข้าไปเฉยๆมันก็จะเงาขึ้นมาแบบนี้ก็อยู่ที่ผมแล้ว <laughs> ตอนไปทำแล้วชิ้นไหนจะเอาเงาด้าน
เออ เออจะเงาแบบไหนจะเงาแบบ
เออ
รถยนต์แบบเงาฉ่ำๆหรือเงาแบบธรรมดาแล้วก็เลือกแลกเกอร์ธรรมดาก็ได้ครับอาจจะเป็น วัน เค ก็ได้อาจจะเงาไม่มากอาจจะออกเงาเงาด้านๆประมาณนี้
ครับ
เราไม่จำเป็น
เดี๋ยวเอาเงาเงาเงาด้านๆให้ผมด้วยพี่
ได้ได้
ในกล่องอ่าครับ
เป็นพวก วัน เค หน่อยอันนี้ถ้าเราเป็นอันนี้ก็ไม่ต้องเคลือบเลยนะก็ออกมาเวลาเขาแห้งก็จะจะออกด้านๆเลยเดี๋ยวรอเขาแห้งสักนิดหนึ่งนะ
ครับ ครับก็ช่วงรอแห้งขออนุญาตพี่ชาตรีพอดีการอัดกระป๋องแบบนี้อีสานมันเท่ามีหลายป่ะพี่
ก็มีมีมีทุกเกือบทุกจังหวัดครับมันแล้วแต่คนนำเสนอแล้วแต่เราทำคลิปนำเสนอลูกค้า ของเรามันอาจจะติดติดเอ่อนั่นขึ้นมาหน่อยติดฟิตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะคนเห็นเยอะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับ
ก็เท่าที่มาสัมผัสก็เขาเรียกว่าตรงปกนะคือแบบในคลิปแกเก่งยังไงมาจริงๆแกก็เก่งจริงๆนะแกทำให้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบมันจะตอบโจทย์สำหรับแบบงาน custom งานซ่อมแบบผมอ่ะแบบเก็บงานอย่างนี้เพราะว่าคันที่ผมเก็บสวยทั้งคันก็แน่นอนก็ต้องเข้าอู่เตรียมผิวลงสีดีๆอยู่แล้วนะครับคือมันคนละโจทย์เอาที่เราชอบ
กันฮะ อันนี้ก็ไปทำเองแบบเก็บงานเองทำสบายสบายทำบ้านๆเรานี่แหละฮะ แต่ถ้าเอาไปทำอู่เขาก็ไม่เอา
ใช่เขาไม่เอานะเราเขาไม่เอาครับเพราะผมไปติดต่อแล้วพี่อยากได้เก่าๆเขาทำไม่ได้ครับเขาทำได้แต่แบบสีใหม่ๆสวย
ทำ อันนี้เวลามันผุไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันผุก็จะออกเป็นสนิมขึ้นมาใช่ไหมผุสนิมหลุดออกมาปุ๊บก็มีส้มมี
ๆครับ ใช่ครับ
ด้านๆมันก็จะดูคลาสสิกมันก็ดีกว่าแบบอ่าบางทีมันอาจจะย้อนยุคกลับขึ้นมาสักอีกสี่สิบปีหน่อยตอนแรกหกสิบก็อาจจะกลับขึ้นมาตอนสักสี่สิบ
อ่าครับ
เกือบเก่าๆเกือบธรรมดากี่ปีนะพี่
เนี่ยไข่คันนี้ที่เอามาเนี่ยห้าสิบกว่าครับ
ห้าสิบปี
ห้าสิบครับ
ให้มันเป็นหนุ่มขึ้นมาอีกสักสามสิบปีแต่ว่าไม่ให้เป็นไม่ให้เป็นเด็กทารกนะอันนี้
ใช่ <laughs> อ่าไม่ให้เป็นเด็กทารกครับ
อันนี้ทำให้เป็นหนุ่มขึ้นมาสักยี่สิบห้าสามสิบ ก็คือมีสนิมนิดหน่อยประมาณลดยี่สิบห้ากว่าก็เริ่มมีสนิมขึ้นมา
ใช่ครับ เนี่ยถูกใจเลยเนี่ยเอาจริงเนี่ยเนี่ย ว้าจ้าบ
อันนี้คือเทสให้ดูนะ
ครับอันนี้อันนี้ชิ้นเทสเฉยๆนะครับแต่ผมไปลอกทำใหม่
เดี๋ยวพี่เขาไปทำเองนะไปลอกทำใหม่ก็ได้นะแล้วแต่แล้วแต่พี่เขาจะทำแบบเรียบหรือจะทำแบบอ่า
ครับ ครับ โอ้ เฮ้ยมันทนอย่างกันครับเก้าอี้แล้วว่ะบางทีเฮ้ยอ้าวไม่ได้ส่งตัวอย่างมาก็ได้แล้วเนี่ย วันหลังนี่พี่พี่ผสมเก้าอี้นาลาดเลย
เห็นไหมก็จะออกมาประมาณนี้นี่นี่
<laughs> เออ นี่ครับนี่
เห็นไหมเงา
อันนี้คือสีจริงๆเดิมๆเลยนะเนี่ยครับถ้าผมถ้าผมขัดสีขึ้นเนี่ยก็จะเงาแวบเลยอ่าอันนี้ถ้าพ่นเลกเกอร์เข้าไปก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้ว่าเรา test แล้วเนี่ยถ้าเราพ่นเลกเกอร์ก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวลองพ่นเลกเกอร์ซีกเดียวเนี่ยมันก็จะมาเป็นตัวนี้อ่านะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเงาอ่ะสีเป็นเงาเขาก็จะสดขึ้นอีกนิดนึงนะก็จะแต่ว่าถ้าเป็นด้านมันก็จะออกโทนตุ่นๆออกหน่อย
โอ้ ครับ ครับโอ้โห
ถ้าเงามันก็จะออกสดขึ้นมา
ก็วันนี้คุ้มค่าที่ขับรถมาเกือบสามร้อยโลเดี๋ยวฝากพี่ชาตรีฝากร้านนะครับอยู่อยู่หมองไหนนะพี่
อ่าอยู่ตรงสี่แยกดงอู่พึ่งนะอ่าทางไปยโสไอ้ทางไปอ่าเขาเรียกอะไรสี่แยกดงอู่พึ่งทางไปเซ็นทรัลนะฮะเลี้ยวซ้ายลงมานิดเดียวนะฮะ
ทางไปเซ็นทรัล ให้ชิดซ้ายนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเลยไปแล้วรอบนึงก็คือผมมาจากยโสเนี่ยก็คือถึงวงเวียนถึงวงเวียนที่จะไปพิบูลนะครับ
ชิดซ้ายนะ ครับ
แล้วก็ถ้าเราวนขวาเพื่อจะไปเซ็นทรัลเราต้องชิดซ้ายเลยนะ
ชิดซ้ายเลยครับลงมา
เจอต้นย่างใหญ่ๆแหวะเลยอยู่ข้างทาง
ครับ อยู่ทางเบี่ยงนะฮะลงมานิดเดียวประมาณกี่ร้อยกี่เมตรนะ
โอ้ไม่น่าจะถึงร้อยเมตร
ประมาณ อ่าประมาณนี้ฮะประมาณร้อยสองร้อยเมตรชิดซ้ายก็เจอตรงข้ามเซเว่นบ้านท่าบ่อง่าย
<laughs> ต้องชิดซ้ายเลยต้องชิดซ้ายเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นออนไลน์นะพี่ได้เหมือนกันเนาะ
ๆก็ได้ได้ได้ครับ
ก็เป็นเป็นชื่อเฟซพี่แกเลยครับ
ใช่ใช่
นี่ชาตรีศรีรถยนต์เบอร์โทรที่นี่ติดต่อได้เลยนี่ มื้อนี้ก็น่าจะเอาประมาณสิบกระป๋องกลับบ้านนะซื้อมาหลายสีมาก สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่ชาตรีด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ